ผ่านไปค่ะนะคะสำหรับ 12 ทีมนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ตอนนี้ท่านใดที่มาถึงภายในงานแล้วนะคะอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะคะถ้าคุณไม่ลงทะเบียนเนี่ยคุณจะอดนะคะในการลุ้นรางวัลแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่อย่าลืมลงทะเบียนแล้วก็ต้องไปเล่นเกมตามบูธต่างๆนะคะหาตาประทับอย่างน้อย 5 ดวง ถึงจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นของรางวัลนะจ๊ะงานนี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะนะคะเราเข้าสู่ทีมถัดไปกันเลยนะคะกับทีมที่ 13 นะคะวันนี้มาร้องกันเลยรวดเดียวจบนะคะสำหรับช่วงนี้ในบทเพลงดาวประดับใจนะคะจะเพราะขนาดไหนจะหล่อเท่นะคะจับไมค์ปุ๊บจะหล่อเป็น 300% หรือเปล่า เพิ่มทีละ100%แล้วนะคะช่วงนี้ไปพบกันเลยกับน้องทิติโชติค่ะ
สวัสดีครับ
กินจังอีจูเนียร์
สวัสดีคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เลียจังคืนนี้
ผมนายทิติโชติ จารุโสภิรกุลครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างนิสสันที่ได้จัดงานแบบนี้ขึ้นทำให้ เยาวชนของประเทศไทยได้โชว์ความสามารถครับ ขอเชิญรับชมเพลงดาวประดับใจครับ เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น และคืนนี้จะพบแสงลำเค็ญลงมา
อยากลืมอยากลืมอยาก
ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง
จริงเหรอวะ
แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมมนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน วันวานชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยังมีอับแสงสิ้นแววส่องมา
แม่อนุรัตน์ อนุรัตน์
ใจ
1,000 1,000
ยังปรารถนา
1,000
เพราะเธอมา เป็นดาวหัวใจ
นี่ เวทีก็ผ่านมาแล้วยังตื่นเต้นเลยแต่นี่มันไม่ใช่พวกเราอะเนาะ มันยังตื่นเต้นอีกเหรอ
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่คืนนี้ใจฉันแสนลำเค็ญมันมา แต่คืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักในแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันอย่ารีอับแสงสิ่งแววส่งมา ใจ ยังปรารถนา เราจะมา เป็นดาวหัวใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักในแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยังมีอับแสงสิ่งแววส่งมา ใจ ยังปรารถนา เราจะมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา เราจะมา ซื้อดินฉันไหม
อ๋อ อาชีอ่ะ อาชีเสียงหล่อมากเลยอ่ะ ถ้าลือนะร้องเพลงนี้จีบสาวนะโอ้โหสาวติดตึมอ่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
เจ นะฮะอ่ะเดี๋ยวฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อกี้คอมเมนต์พี่เบ้นคอมเมนต์ไปแล้วหนึ่งคนนะครับก็เลยต้องขอจับไมค์ในการคอมเมนต์น้องคนนี้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่านะครับน้องก็เลือกเพลงได้เหมาะกับการประกวดมากเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นเพลงที่ร้องยากนะครับแต่ว่าน้องเขาร้องเพลงเสียงสูงได้แต่ช่วงระหว่างที่ร้อง
น้องจูเนียร์ บานง
ไหล
คืนนั้นเราไม่เจออะไร
นะครับจะไหลจะไม่ตรงกับคีย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการซ้อมเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับพี่เชื่อว่านะครับในอนาคตนะครับน้องสามารถจะร้องเพลงนี้ได้และก็ชนะการประกวดแน่นอนวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณดีเจเปิ้ลค่ะโอเคอ่ะเลือกไปพักก่อนนะ